ฉันไม่เคยรู้
สวัสดีครับกับผมนายสมชายสุโกสิ เกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2507 อายุ 60 ปี สมรสกับนางไตยา พรหมลิ มีบุตรจำนวน 3 คน
ดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อ
จริงๆแล้วผมเป็นคนบ้านพันชนะ อำเภอด่านทศ จังหวัดนครราชสีมา สอบบรรจุแข่งขัน ลงที่โรงเรียนบ้านโนนทอง เริ่มทำงานที่โรงเรียนบ้านโนนทองวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2533 ในตำแหน่งนักการพันโรง เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างครุภัณฑ์ ช่างไม้ และปัจจุบันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างไฟฟ้าระดับ 4 กับผมภาคภูมิใจที่คุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนทอง ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆคนครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่า
ผมมีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้เข้าทำงานที่โรงเรียนบ้านโนนทอง เพื่อรับใช้ใต้พระยุคลบาท และเป็นเกียรติในชีวิตกับผมอย่างมาก ผมมีความผูกพันคุณครูทุกๆคนและนักเรียนในโรงเรียนบ้านโนนทองครับ
คนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
บ้านโนนทองเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ให้คุณครูทุกๆคนมีความรักใคร่สามัคคีในการทำงานครับ
กอดกันอีกครั้งแล้วคงต้องลาสัญญาจะจำทุกนาที ที่เราเคยสุขทุกข์กัน ต่างคนต้องไปไล่ตามความฝันไปคนละทางต่างมีจุดหมาย ต้องเดินทางอีกแสนไกล แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กันจับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทียังไม่หยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กันจับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทียังมีหยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม